อ่า สวัสดีผู้ชมนะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการสแปมเฟซ คนอื่นนะครับ คนที่เราหมั่นไส้เนาะ ก็ไม่แนะนำให้ทำกันเนาะ ก็ อันนี้ ผมจะมายกตัวอย่างเป็นเฟซของผมเองนะครับ เฟซเก่านะครับ ที่ยังไม่ ยังใช้งานอยู่นะครับ เฟซนี้ก็คือยังใช้งานอยู่นะครับ ก็ ก็แรกเข้าเฟซมาครับ แล้วก็ หาเฟซที่เราต้องการที่จะสแปมเลยนะครับ ก็กดเข้ามาหน้าเฟซมันแบบนี้นะครับ ก็กดตรงนี้อ่าลืมบอกไปครับ ถ้าเรายังเป็นเพื่อนอยู่เนี่ย ให้กดลบเพื่อนไปก่อนนะครับ แล้วก็มากดตรงนี้ ก็รายงานปัญหานะครับ ก็กดตามผมเลยนะครับ ผมจะไม่พูด นี่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกดตัวนี้ ไปดิเออ ก็รอ แล้วก็กดตรงนี้ครับ จิ้มทีเดียวพอนะครับ แต่ผมจะไม่ทำเพราะว่า บัญชีนี้ผมใช้งานอยู่เนาะ ก็กดแบบนี้ ก็จะเป็นการสแปมเนาะ ก็ สองสามวันนู่นแหละ มันก็จะสแปมเฟซนะครับ ก็ถ้าเขาแก้ได้ เราก็มาทำอีกก็ได้นะครับ ไม่แนะนำให้ทำบ่อยๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ คลิปนี้เออเข้าไว้ ก็ถ้ามีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ